โรมันเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีผู้มีจิตใจอ่อนโยนเปี่ยมด้วยความเชื่อในความรักความซื่อสัตย์และความไว้วางใจเขาไม่ใช่คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีที่สุดในวิทยาลัยแต่เสน่ห์ของเขามาจากความจริงใจและความเมตตาของเขาแฟนสาวของเขาเอมม่าอายุเท่ากันเป็นคนตรงข้ามกับเขาโดยสิ้นเชิงเธอเป็นคนสดใสชอบผจญภัยและไม่กลัวที่จะเสี่ยงบุคลิกที่แตกต่างกันของพวกเขากลับเข้ากันได้อย่างลงตัวและตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาพวกเขาเป็นคู่รักทองของวิทยาลัยสำหรับโรมันเอมม่าคือโลกทั้งใบของเขาเธอคือรักแรกของเขาคนสนิทและ เพื่อนที่ดีที่สุดของเขาเขาทนุถนอมเธอไม่สิ้นสุดทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอมีความสุขเมื่อใดก็ตามที่เธออยากลองทำสิ่งใหม่ๆหรือไปเที่ยวที่น่าตื่นเต้นโรมันก็พร้อมที่จะทำให้ความฝันของเธอเป็นจริงเขารักเธอด้วยความไร้เดียงสาที่หลายคนอาจอิจฉา เอมม่าก็รักโรมันเช่นกันหรืออย่างน้อยเธอก็คิดว่าเธอรักเขาเป็นคนอ่อนโยนพึ่งพาได้และดูแลเธอในแบบที่ไม่มีใครเคยทำได้แต่ลึกๆข้างในเอมม่ากลับรู้สึกกระสับกระส่ายมากขึ้นเรื่อยๆเธอโหยหาความตื่นเต้นความไม่คาดฝันและความท้าทายในการผลักดันขีดจำกัดในขณะที่โรมันเป็นพลังที่มั่นคงในชีวิตของเธอเขาไม่สามารถเติมเต็มความต้องการการผจญภัยที่เพิ่มขึ้นของเธอได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความสัมพันธ์ทางกายเมื่อเวลาผ่านไปเอมม่าเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นกิจวัตรความเสน่หาของโรมันที่เคยน่ารักกลับเริ่มรู้สึกอึดอัดเธอต้องการบางสิ่งบางอย่างที่ป่าเถื่อนและไร้การควบคุมบางสิ่งบางอย่างที่โรมันไม่สามารถให้เธอได้เลยความคิดเหล่านี้หลอกหลอนเธอแม้ว่าเธอจะไม่เคยบอกเขาเลยก็ตาม เย็นวันศุกร์วันหนึ่งวิทยาลัยของพวกเขาประกาศจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อฉลองการสอบกลางภาคที่สิ้นสุดลงมันเป็นงานที่ทุกคนตั้งตาคอยทั้งเสียงเพลงที่ดังกระหึ่มเครื่องดื่มฟรีและโอกาสที่จะได้ปลดปล่อยโรมันและเอมม่าก็ไม่ต่างกันโดยเฉพาะเอมม่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงเลือกชุดที่สมบูรณ์แบบชุดเดรสสั้นสีแดงที่เน้นสัดส่วนของเธอโรมันผู้ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มที่ให้การสนับสนุนเสมอชมเธอไม่หยุดหย่อนขณะที่พวกเขาเตรียมตัวด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ของเขา คุณดูงดงามมากเขากล่าวสายตาเต็มไปด้วยความชื่นชมเอมม่ายิ้มแต่มีบางอย่างที่ห่างเหินในสีหน้าของเธอขอบคุณนะที่รักคืนนี้มาทำให้มันน่าจดจำกันเถอะ เมื่อพวกเขามาถึงงานปาร์ตี้บรรยากาศก็คึกคักเสียงเพลงดังกระหึ่มนักเรียนเต้นอย่างบ้าคลั่งและเครื่องดื่มไหลไม่ขาดสายโรมันและเอมม่าอยู่ด้วยกันในตอนแรกพูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นและสนุกกับค่ำคืนนั้นโรมันใส่ใจเสมอทำให้แน่ใจว่าเอมม่ามีทุกสิ่งที่เธอต้องการไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มในมือที่นั่งเมื่อเธอเหนื่อยและความสนใจทั้งหมดของเขาแต่ความคิดของเอมม่ากลับไปอยู่ที่อื่นเธอสังเกตเห็นเพื่อนสนิททั้งหกคนของโรมันดีแลนเฮนรี่เดวิดลูคัสคาสันและเจคกำลังรวมกลุ่มกันอยู่ใกล้บาร์เธอเป็นมิตร กับพวกเขามาโดยตลอดแต่คืนนี้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แปลกประหลาดไปยังพวกเขาพวกเขาเป็นคนเสียงดังมั่นใจและแสดงออกถึงพลังดิบที่เธอรู้สึกว่าน่าหลงไหล เมื่อคืนดำเนินไปความคิดของเอมม่าก็ยิ่งมืดมิดและบ้าระห่ำมากขึ้นความคิดอันตรายเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอเป็นจินตนาการที่เธอเคยคิดในใจอย่างลับๆแต่ไม่เคยกล้าลงมือทำเธออยากรู้อยากอยากเห็นเสมอเกี่ยวกับความตื่นเต้นของการอยู่กับคนหลายคนและคืนนี้ท่ามกลางแอลกอฮอล์และอะดรีนาลีนการล่อลวงก็รุนแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ เอมม่าเริ่มเกี้ยวพาราสีกับเพื่อนของโรมันอย่างแนบเนียนสบตาพวกเขาและยิ้มในแบบที่เปิดเผยความหมายพวกเขาสังเกตเห็นแน่นอนแลกเปลี่ยนสายตาและรอยยิ้มที่รู้กันโรมันไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นยังคงคุยกับเพื่อนร่วมชั้นหันหลังให้เกมเงียบๆที่เอมม่ากำลังเล่นอยู่ในที่สุดเอมม่าก็ตัดสินใจลงมือเธอเอนตัวเข้าไปใกล้โรมันแล้วกระซิบว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำกับคาร่าเพื่อเติมเครื่องสำอางนะเราอาจจะใช้เวลานานหน่อยไม่ต้องห่วงนะโรมันเชื่อใจเธออย่างสมบูรณ์พยักหน้าแล้วพูดว่าตามสบายนะฉันจะรออยู่ที่นี่ เอมม่าเดินจากไปหัวใจเต้นแรงไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิดแต่ด้วยความคาดหวังเธอตรงไปที่ห้องน้ำซึ่งเธอได้ตกลงไว้แล้วว่าจะพบกับดีแลนเพื่อนคนแรกของโรมันเธอส่งข้อความบอกคนอื่นๆให้รออยู่ใกล้ๆแล้วค่อยๆเข้ามาทีละคนดีแลนมาถึงก่อนลื่นเข้ามาในห้องน้ำพร้อมกับรอยยิ้มที่หยิ่งผยองหัวใจของเอมม่าเต้นรัวขณะที่เธอปล่อยตัวไปตามความปรารถนาที่มืดมิดที่สุดของเธอมันเป็นไปอย่างรวดเร็วและไม่เป็นส่วนตัวตามที่เธอต้องการทันทีที่ดีแลนเสร็จเขาก็ออกไปและเฮนรี่ก็เข้ามาทีละคนเพื่อนทั้งหกคนของโรมันก็เข้า ห้าทีละคนการเผชิญหน้าแต่ละครั้งเหนือจริงมากกว่าครั้งก่อนเอมม่ารู้สึกถึงความผสมผสานที่แปลกประหลาดระหว่างอำนาจและการไม่ผูกพันราวกับว่าเธอกำลังเฝ้าดูตัวเองจากภายนอกร่างกายนี่ไม่ใช่เรื่องของความรักหรือความผูกพันมันเป็นเรื่องของการเติมเต็มจินตนาการที่เธอเก็บฝังไว้มานานเกินไป ในขณะเดียวกันโรมันยังคงอยู่ที่งานปาร์ตี้จิบเครื่องดื่มและพูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นบางครั้งเขาก็เหลือบมองไปทางโถงทางเดินสงสัยว่าเอมม่าและคาร่าทำไมนานจังเขาสังเกตเห็นว่าเพื่อนทั้งหกคนของเขาหายไปไหนแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากอย่างไรก็ตามมันเป็นงานปาร์ตี้ใหญ่และผู้คนก็เข้าออกตลอดเวลา เมื่อเอมม่ากลับมาในที่สุดเธอดูสงบเหมือนเดิมการแต่งหน้าของเธอไร้ที่ติชุดของเธอจัดอย่างสมบูรณ์แบบและรอยยิ้มของเธอก็อบอุ่นและปลอบโยนเธอเดินไปหาโรมันโอบแขนรอบตัวเขาแล้วพูดว่าคิดถึงเสมอเลยเหรอ โรมันตอบพลางดึงเธอเข้ามากอด ส่วนที่เหลือของคืนผ่านไปอย่างไม่มีเหตุการณ์เอมม่าทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหัวเราะและเต้นรำกับโรมันราวกับว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบโรมันไม่รู้เรื่องการทรยศรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเมื่อปาร์ตี้จบลงเอมม่าเสนอว่าจะค้างที่อพาร์ตเมนต์ของโรมันเหมือนที่เธอทำบ่อยๆเขายอมตกลงมีความสุขที่ได้ใช้เวลาอยู่กับเธอมากขึ้นพวกเขาเดินกลับบ้านด้วยกันจับมือกันภายใต้แสงไฟถนนที่นุ่มนวลเมื่อกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์โรมันชงชาให้เธอก่อนที่พวกเขาจะเข้านอนขณะที่พวกเขานอนอยู่ข้างกัน เขาโอบกอดเธอไว้แน่นหัวใจเต็มไปด้วยความรักแต่เอมม่ากลับจ้องมองเพดานใจของเธอย้อนเหตุการณ์เมื่อคืนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอไม่รู้สึกผิดเลยเพียงแต่รู้สึกถึงความพึงพอใจที่แปลกประหลาดสำหรับเธอมันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำอย่างที่เธอต้องการสำหรับโรมันมันเป็นเพียงคืนธรรมดาอีกคืนหนึ่งกับผู้หญิงที่เขารักไม่มีใครคาดเดาได้เลยว่าโลกของพวกเขาจะพังทลายลงอย่างรวดเร็วเพียงใด เช้าวันรุ่งขึ้นเริ่มต้นเหมือนวันอื่นๆแสงแดดส่องผ่านผ้าม่านของอพาร์ตเมนต์เล็กๆของโรมันสาดแสงสีทองนุ่มนวลไปทั่วห้องเอมม่ากระสับกระส่ายใต้ผ้าห่มยังคงหลับลึกในขณะที่โรมันตื่นแล้วอย่างเงียบๆชื่นชมเธอเขาใช้เวลาช่วงเช้าแบบนี้บ่อยๆชื่นชมว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่มีเธออยู่ในชีวิตเธอดูสงบมากหน้าอกของเธอขึ้นลงอย่างนุ่มนวลผมของเธอเกลื่อนกลาดอยู่บนหมอนสำหรับโรมันเธอคือความสมบูรณ์แบบเป็นภาพแห่งความงามและทุกสิ่งที่เขาเคยต้องการ แม้จะชื่นชมอย่างเงียบๆแต่เขาก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกไม่สบายใจที่ยังคงอยู่ได้มีบางอย่างเกี่ยวกับเมื่อคืนที่รู้สึกแปลกๆแต่เขาก็รีบปัดความคิดนั้นทิ้งไปเอมม่ารักเขาและนั่นคือทั้งหมดที่สำคัญ ขณะที่โรมันลุกจากเตียงและเริ่มเตรียมอาหารเช้าโทรศัพท์ของเขาก็สั่นบนเคาน์เตอร์ในครัวตอนแรกเขาไม่สนใจมุ่งความสนใจไปที่การทอดไข่และการทำกาแฟแต่เมื่อมันสั่นอีกครั้งและอีกครั้งเขาก็ขมวดคิ้วและหยิบมันขึ้นมาหน้าจอแสดงการแจ้งเตือนจากบัญชีอีเมลที่ไม่ระบุชื่อหัวเรื่องอ่านว่าคุณต้องดูสิ่งนี้ ความอยากรู้อยากเห็นพุ่งสูงขึ้นโรมันเปิดอีเมลสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้นแนบมาด้วยไฟล์วิดีโอหลายไฟล์แต่ละไฟล์มีชื่อเดียว ดีแลนเฮนรี่เดวิดลูคัสคาสันและเจคใต้ไฟล์แนบมีข้อความสั้นๆว่าคุณสมควรที่จะรู้ความจริงเมื่อคืนนี้ขณะที่คุณรอเธอนี่คือสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เพื่อนของคุณทรยศคุณและเธอก็เช่นกันวิดีโอเหล่านี้เผยแพร่ออกไปแล้วทุกคนรู้เรื่องนี้ ชั่วขณะหนึ่งโรมันยืนนิ่งสมองพยายามประมวลผลสิ่งที่เขากำลังอ่านมือของเขาสั่นขณะที่เขากดเล่นวิดีโอแรกภาพเป็นเม็ดๆแต่ชัดเจนพอมันแสดงให้เห็นเอมม่าในห้องน้ำของวิทยาลัยกำลังพิงกำแพงชุดของเธอถูกเลิกขึ้นขณะที่เธอกำลังจูบกับดีแลนท้องของโรมันปั่นป่วนขณะที่เขาเฝ้าดูพวกเขากำลังเคลื่อนไหวด้วยกันเสียงการเผชิญหน้าของพวกเขาดังอยู่ในหูของเขาเหมือนระฆังแห่งความตาย เขาปิดวิดีโออย่างรวดเร็วหน้าอกของเขาแน่นขึ้นด้วยความตื่นตระหนกแต่บางสิ่งบางอย่างก็บังคับให้เขาเปิดวิดีโอถัดไปและถัดไปวิดีโอแต่ละไฟล์บอกเล่าเรื่องราวเดียวกันเอมม่ากับเพื่อนคนหนึ่งของเขาทีละคนใบหน้าของพวกเขาชัดเจนการกระทำของพวกเขาไม่สามารถให้อภัยได้เมื่อเขาดูวิดีโอสุดท้ายจบโรมันรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกหน้าอกของเขาขยับขึ้นลงอย่างรุนแรงด้วยลมหายใจตื้นๆสายตาของเขาพร่ามัวไปด้วยน้ำตาเขาสะดุดถอยหลังเกาะขอบเคาน์เตอร์เพื่อพยุงตัว นี่มันไม่จริงเขาพึมพำกับตัวเองมันต้องเป็นของปลอมมันต้องเป็นแต่ลึกๆข้างในเขารู้ว่ามันไม่ใช่รายละเอียดมันเจาะจงเกินไปภาพมันน่าประณามเกินไปเขาย้อนเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนในใจพฤติกรรมเจ้าชู้ของเอมม่าการหายตัวไปอย่างกระทันหันการหายไปนานของเพื่อนๆของเขาทุกอย่างประจวบเหมาะกันและความตระหนักก็พุ่งชนเขาเหมือนรถไฟบรรทุกสินค้าเอมม่าทรยศเขา ความคิดของโรมันแล่นไปอย่างรวดเร็วในขณะที่พายุแห่งอารมณ์กลืนกินเข้าความโกรธความเสียใจความอัปยศสอสูเขารู้สึกเหมือนเป็นคนโง่คนที่เชื่อใจเธอและเพื่อนที่เขาเรียกว่าเพื่อนโดยไม่ตั้งคำถามวิดีโอเหล่านี้ไม่ใช่แค่การทรยศต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาเท่านั้นมันเป็นการขายหน้าต่อสาธารณะเป็นบาดแผลเปิดให้ทุกคนเห็น เขาหันไปมองเอมม่าที่ยังคงหลับอยู่บนเตียงใบหน้าของเธอสงบนิ่งและไม่ถูกแตะต้องด้วยความรู้สึกผิดการเห็นเธอที่สงบเช่นนี้ไม่รู้เรื่องราวใดๆทำให้เลือดของเขาเดือดพล่านเธอโกหกอยู่ที่นั่นได้อย่างไรอย่างสงบหลังจากสิ่งที่เธอทำ เธอทำลายเขาได้อย่างไรและทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มือของโรมันบีบโทรศัพท์แน่นขึ้นเมื่อความคิดมืดมนคืบคลานเข้ามาในใจของเขาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอันตรายบางสิ่งบางอย่างที่รุนแรงแต่เขาก็ส่ายหัวพยายามผลักความคิดนั้นออกไปแทนที่จะเป็นเช่นนั้นเขาก็เดินไปมาในอพาร์ตเมนต์เอามือลูบผมและพึมพำกับตัวเองเขาไม่รู้จะทำอย่างไรส่วนหนึ่งของเขาต้องการเผชิญหน้า กับเอมม่าทันทีปลุกเธอขึ้นมาและเรียกร้องคำตอบอีกส่วนหนึ่งของเขาต้องการหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ออกจากเมืองทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ขณะที่เขาต่อสู้กับอารมณ์ของเขาโทรศัพท์ของเขาก็สั่นอีกครั้งเป็นอีเมลอีกฉบับคราวนี้จากผู้ส่งที่ไม่รู้จักมันแพร่ไปทั่วแล้วตอนนี้พวกเขาปล่อยมาในกลุ่มแชททุกคนเห็นแล้วหัวใจของโรมันจมดิ่งลงไปอีกความอัปยศของเขาไม่ใช่แค่ส่วนตัวเท่านั้นมันเป็นสาธารณะเพื่อนร่วมชั้นของเขาอาจารย์ของเขาทั้งวิทยาลัยของเขาพวกเขารู้ทั้งหมดเขาจินตนาการถึงเสียงกระซิบเสียงจ้องมองเสียงหัวเราะอันโหดร้ายความคิดนั้นทำให้ขนลุก เขาเหลือบมองเอมม่าอีกครั้งใจของเขาย้อนคำพูดจากอีเมลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอทรยศคุณด้วยมือที่สั่นเทาเขาเปิดวิดีโอหนึ่งอีกครั้งบังคับตัวเองให้ดูยิ่งเขาเห็นมากเท่าไรเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้นแต่ละเฟรมเหมือนมีดสั้นแทงเข้าไปในหัวใจของเขาทุกเสียงเป็นเครื่องเตือนใจถึงการทรยศของเธอเมื่อเขาปิดวิดีโอความโกรธของเขาก็กลายเป็นความโกรธที่คุกรุ่น โรมันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปเขาก้าวเดินเข้าไปในห้องนอนฝีเท้าของเขาหนักและจงใจเขายืนอยู่เหนือเอมม่าเงาของเขาตกลงบนใบหน้าของเธอเธอขยับเล็กน้อยแต่ไม่ตื่นเอมม่าเขากล่าวเสียงของเขาต่ำและสั่นเทาด้วยความโกรธจัด เธอเปิดตากระพริบตาอย่างงัวเงียโรมันเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ตอบแทนที่จะเป็นเช่นนั้นเขากลับยื่นโทรศัพท์ใส่หน้าเธอวิดีโอยังคงเล่นอยู่ตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเธอตระหนักว่าเขากำลังแสดงอะไรให้เธอเห็นเธอรีบลุกขึ้นนั่งใบหน้าของเธอซีดเผือดคุณได้มาจากไหนเธอพึมพำ นั่นคือทั้งหมดที่คุณจะพูดเหรอ โรมันตะคอกคุณไม่คิดจะปฏิเสธเลยเหรอ ริมฝีปากของเอมม่าเปิดออกแต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมาเธอหันหน้าหนีความรู้สึกผิดเขียนอยู่บนใบหน้าของเธอ คุณทำแบบนี้โรมันกล่าวเสียงของเขาแตกพร่ากับพวกเขาเพื่อนของฉันคุณโกหกฉันคุณบอกฉันว่าคุณจะไปเข้าห้องน้ำกับคาร่าแล้วคุณคุณ ฉันขอโทษ เอมม่ากระซิบน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของเธอ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้คุณรู้แบบนี้ฉันเมาและมันก็แค่ความผิดพลาดงี่เง่า ความผิดพลาด เสียงของโรมันสูงขึ้น คุณเรียกนั่นว่าความผิดพลาดเหรอ หกครั้งเอมม่าเพื่อนสนิทของฉันหกคนฉันไม่ดีพอสำหรับคุณเลยเหรอ เอมม่ามองเขาอย่างช่วยไม่ได้น้ำตาไหลริน ฉันไม่รู้จะพูดอะไรฉันไม่ต้องการทำร้ายคุณแต่ฉันเบื่อโรมันฉันต้องการบางสิ่งที่แตกต่างบางสิ่งที่น่าตื่นเต้น เบื่อ โรมันพูดซ้ำเสียงของเขาสั่นด้วยความไม่เชื่อคุณเบื่อ ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจที่จะทำให้อับอายทรยศฉันในวิธีที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอมม่าสะอื้นซบหน้าในมือของเธอฉันไม่คิดว่ามันจะรั่วไหลออกไปฉันไม่คิดว่าใครจะรู้ แต่พวกเขาก็รู้โรมันกล่าวอย่างขมขื่นทุกคนรู้แล้วตอนนี้ทั้งวิทยาลัยกำลังหัวเราะเยาะฉันเพราะคุณ ฉันขอโทษเธอร้องไห้ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อชดเชยให้คุณได้โปรดเถอะโรมันฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณแบบนี้ แต่คำพูดของเธอไม่ได้ผลหัวใจของโรมันแหลกสลายความไว้วางใจของเขาพังทลายจนไม่อาจซ่อมแซมได้ผู้หญิงที่เขารักด้วยใจทั้งหมดได้ทรยศเขาและไม่มีอะไรที่เธอจะพูดหรือทำได้จะแก้ไขมันได้เลยขณะที่เขายืนจ้องมองผู้หญิงที่ทำลายโลกของเขาความคิดมืดมนก็ผุดขึ้นมาในใจของเขาเป็นความคิดที่เขาไม่สามารถละเลยได้ หัวใจของโรมันเต้นรัวขณะที่เขามองเอมม่าลมหายใจของเขาตื้นและมือของเขาสั่นด้วยความโกรธและความไม่เชื่อผู้หญิงที่เขารักผู้หญิงที่เขาไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เป็นตัวแทนของการทรยศที่ลึกซึ้งที่สุดของเขาเสียงสะอื้นของเธอมีแต่จะเติมเชื้อไฟให้พายุภายในตัวเขาน้ำตาแต่ละหยดเป็นการเย้ยหยันต่อความเจ็บปวดที่เธอก่อขึ้น ขณะที่เธอนั่งอยู่บนขอบเตียงน้ำตาไหลอาบหน้าเอมม่ากล่าวขอโทษซ้ำๆฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้เกิดขึ้นโรมันฉันไม่ได้คิดว่ามันจะทำร้ายคุณมากขนาดนี้ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย คำพูดเหล่านั้นพุ่งชนเขาเหมือนค้อนมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยสำหรับเธอเหรอ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นสิ่งที่ทิ้งขว้างได้ เขากำหมัดแน่นเล็บของเขาจิกลงไปในฝ่ามืออย่างแรงจนทิ้งรอยไว้ เสียงของโรมันต่ำลงจนเกือบเป็นกระซิบแต่ความรุนแรงในนั้นช่างน่าขนลุกไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเหรอ หกคนเอมม่าเพื่อนของฉันหกคนคุณวางแผนเรื่องนี้คุณตั้งใจที่จะทำลายทุกสิ่งที่เรามีอย่าบังอาจบอกว่ามันไม่มีความหมายอะไรเลย เอมม่าสถานกับถ้อยคำที่เต็มไปด้วยพิษสงของเขาแต่ก็พยายามสบตาเขาฉันไม่ได้ทำลายเราหรอกโรมันคุณกำลังคิดมากเกินไปคนเราก็ทำผิดพลาดกันได้ แค่นั้นแหละวิธีที่เธอปัดความรับผิดชอบต่อการกระทำของเธออย่างไม่แยแสทำลายบางสิ่งบางอย่างภายในตัวเขาโรมันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันหลังเดินช้าๆเข้าไปในห้องครัวเสียงสะอื้นของเอมม่าเริ่มเบาลงเมื่อเธอมองเขาเดินออกจากห้อง โดยคิดว่าเขาต้องการพื้นที่เพื่อสงบสติอารมณ์เธอไม่ได้ขยับจากเตียงเพราะจมอยู่กับความรู้สึกผิดและเสียใจมากเกินกว่าที่จะตามเขาไปเธอคิดว่าในที่สุดเขาก็จะกลับมาและตะโกนใส่เธออีกครั้งก่อนที่จะพุ่งออกไปเธอไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ในห้องครัวโรมันเปิดลิ้นชักและจ้องมองชุดมีดที่อยู่ข้างในความคิดในใจของเขาแล่นไปอย่างควบคุมไม่ได้ภาพของเอมม่ากับเพื่อนของเขาเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมชั้นเมื่อเห็นวิดีโอที่รั่วไหลเสียงกระซิบไม่รู้จบข้างหลังเขาชีวิตของเขาพังทลายและเธอคือสาเหตุ เขายื่นมือออกไปหยิบมีดครัวเล่มใหญ่เหล็กเย็นๆหนักอึ้งในมือของเขาชั่วขณะหนึ่งเขายืนนิ่งจ้องมองมันภาพสะท้อนของเขาบิดเบี้ยวบนใบมีดเธอไม่สมควรได้รับสิ่งนี้เธอไม่สมควรมีชีวิตอยู่หลังจากสิ่งที่เธอทำความคิดนั้นซ้ำๆในใจของเขาดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลบเสียงอื่นทั้งหมด โรมันเดินกลับไปที่ห้องนอนซ่อนมีดไว้ข้างหลังเอมม่ายังคงนั่งอยู่บนเตียงใบหน้าของเธอซบอยู่ในมือเธอเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาดวงตาแดงก่ำและบวมจากการร้องไห้โรมันเธอเริ่มเสียงของเธอสั่นฉันรู้ว่าคุณเจ็บฉันรู้ว่าฉันทำสิ่งเลวร้ายแต่ได้โปรดมาคุยกันเรื่องนี้เถอะเราแก้ไขมันได้ เขาไม่ตอบเขายืนนิ่งจ้องมองเธอสีหน้าของเขาอ่านไม่ออกพูดอะไรหน่อยสิเธอวิงวอน ในที่สุดเขาก็พูดเสียงของเขาสงบหน้าขนลุกแก้ไขมันเหรอ คุณคิดว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้เหรอ คุณคิดว่ามันเหลืออะไรให้แก้ไขอีกเหรอ ดวงตาของเอมม่าเหลือบไปที่มือของเขาสังเกตเห็นมีดเป็นครั้งแรกลมหายใจของเธอสะดุดเมื่อความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในสีหน้าของเธอโรมันเธอกล่าวช้าๆเสียงของเธอสั่นเครือคุณกำลังทำอะไร เขาขยับเข้าใกล้ขึ้นอีกก้าวกับมีดแน่นขึ้นคุณทำลายฉันเอมม่าคุณฉีกชีวิตฉันเป็นชิ้นๆคุณเข้าใจไหมว่าคุณทำอะไรลงไป ตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเธอรีบถอยหลังบนเตียงได้โปรดโรมันวางมีดลงฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณแบบนี้ ขอโทษเหรอเขาพูดซ้ำเสียงของเขาสูงขึ้นคุณคิดว่าคำว่าขอโทษมันพอเหรอ คุณคิดว่าฉันจะลืมสิ่งที่คุณทำได้ง่ายๆเลยเหรอ เขาพุ่งเข้าใส่แทงเข้าที่แขนของเธอเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วผ้าปูที่นอนขณะที่เอมม่ากรีดร้องกุมแขนที่บาดเจ็บของเธอและพยายามคลานหนีโรมันหยุดได้โปรดเธอสะอื้นเสียงของเธอแตกฉันจะทำทุกอย่างอย่าทำแบบนี้ แต่คำขอร้องของเธอไม่ได้ผลการทรยศความอัปยศสู่ความโกรธทุกสิ่งทุกอย่างกลืนกินเขาเขายกมีดขึ้นอีกครั้งแทงเข้าที่ไหล่ของเธอเอมม่ากรีดร้องดังขึ้นเสียงร้องของเธอดังสะท้อนไปทั่วอพาร์ตเมนต์คุณทำลายฉันโรมันตะโกนเสียงของเขาสั่นด้วยความโกรธจัดคุณทำให้ฉันเป็นตัวตลกคุณเปลี่ยนชีวิตฉันให้กลายเป็นนรก เอมม่าพยายามต่อสู้กลับคว้าแขนของเขาแต่เขาแข็งแรงเกินไปเขาแทงเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าการแทงแต่ละครั้งฟิวด้วยความเจ็บปวดและความโกรธของเขาเลือดชุ่มไปทั่วเตียงกลิ่นโลหะคลุกคลุ้งไปทั่วห้องฉันรักคุณ เขากรีดร้องฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณและนี่คือวิธีที่คุณตอบแทนฉัน การต่อสู้ของเอมม่าอ่อนแรงลงเรื่อยๆเมื่อร่างกายของเธอเริ่มหมดแรงเสียงของเธอแทบจะกระซิบแล้วตอนนี้คำพูดของเธอไม่ประติดประต่อน้ำตาไหลอาบหน้าขณะที่เธอมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเสียใจ โรมันหยุดหายใจหอบทีหน้าอกของเขาขยับขึ้นลงขณะที่เขามองลงไปที่เธอเธอแทบจะไม่มีชีวิตอยู่ร่างกายของเธอปกคลุมไปด้วยเลือดการหายใจของเธอตื้นชั่วขณะหนึ่งเขาลังลังเลน้ำหนักของสิ่งที่เขาทำลงไปพุ่งเข้าใส่เขาแต่แล้วเขาก็นึกถึงวิดีโอการทรยศเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมชั้นความโกรธของเขาปะทุขึ้นอีกครั้งและเขาก็ยกมีดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนี่สำหรับทุกสิ่งที่เธอเอาไปจากฉันเขากล่าวเสียงของเขาเย็นชาเขาแทงมีดเข้าที่หน้าอกของเธอและร่างกายของเอมม่าก็แน่นิ่ง โรมันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานแสนนานจ้องมองร่างที่ไร้ชีวิตของเธอห้องเงียบสงบยกเว้นเสียงลมหายใจที่หอบทีของเขาเลือดเปื้อนมือของเขามีดเตียงทุกสิ่งทุกอย่างเขาทิ้งมีดลงมือของเขาสั่นความจริงของสิ่งที่เขาทำลงไปเริ่มซึมซาบเข้ามาและความตื่นตระหนกก็เข้ามาแทนที่เขาสะดุดออกจากห้องนอนคว้าโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์เขาต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ขณะที่เขาเดินออกจากประตูทิ้งประตูแง้มไว้ด้วยความรีบร้อนเขาไม่ได้สังเกตเห็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามที่แอบมองออกมาเพื่อนบ้านที่ได้ยินเอ สียองกรีดร้องและเห็นเลือดหยดอยู่ใต้ประตูรีบโทรเรียกตำรวจทันที โรมันไปได้ไม่ไกลเขาถูกจับกุมในอีกไม่กี่ช่วงตึกถอดเสื้อที่เปื้อนเลือดที่สถานีตำรวจเขาสารภาพทุกสิ่งการทรยศวิดีโอการฆาตกรรมเสียงของเขาเย็นชาและไร้อารมณ์ขณะที่เขาเล่าเหตุการณ์ราวกับว่าเขากำลังพูดถึงคนอื่นผมจะไม่หยุดเขายอมรับผมจะไปตามหาเพื่อนของผมต่อไปพวกเขาสมควรได้รับกรรมที่ทำไว้เช่นกัน การพิจารณาคดีของเขาเป็นไปอย่างรวดเร็วหลักฐานมีมากเกินไปและคำสารภาพของเขาก็ปิดฉากชะตากรรมของเขาผู้พิพากษาตัดสินจำคุกเขาตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวข่าวการฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมของเอมม่าและเหตุการณ์ที่นำไปสู่มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่ววิทยาลัยชุมชนและในที่สุดก็ทั่วทั้งประเทศเป็นเวลาหลายวันสื่อมวลชนวาดภาพความโศกเศร้าอย่างมืดมนของโศกนาฏกรรมชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ถูกผลักดันให้ถึงขีดสุดของความวิกลจริตโดยการทรยศความอัปยศสูและความเสียใจคนอื่นๆมองโรมันไม่ต่างจาก ฆาตกเลือดเย็นผู้ซึ่งจบชีวิตของหญิงสาวอย่างโหดร้ายไม่ว่าเธอจะทำผิดพลาดอะไรไปก็ตาม จุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดคือวิดีโอที่จุดชนวนความโกรธของโรมันภาพที่รั่วไหลโดยไม่ระบุชื่อแพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมได้เพื่อนทั้งหกคนที่เกี่ยวข้องถูกเปิดเผยชื่อและได้รับความอับอายชื่อของพวกเขาเชื่อมโยงกับเรื่องอื้อฉาวตลอดไปแม้ว่าการกระทำของเอมม่าจะก่อให้เกิดการถกเถียงแต่การทรยศของเพื่อนสนิทของโรมันก็ถูกมองว่าน่ารังเกียจไม่แพ้กัน ที่วิทยาลัยผลพวงนั้นรุนแรงสิ่งที่เคยเป็นวิทยาเขตที่สดใสและเป็นกันเองตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความไม่สบายใจและการตัดสินนักเรียนกระซิบเรื่องวิดีโอที่รั่วไหลในห้องโถงและหอพักคาดเดารายละเอียดและเข้าข้างนักเรียนบางคนเปิดเผยการประณามเพื่อนร่วมกระทำผิดทั้งหกของเอมม่าโดยตราหน้าพวกเขาว่าเป็นนักล่าเหยื่อที่ใช้ประโยชน์จากความบ้าระห่ำของหญิงสาวคนอื่นๆวิจารณ์เอมม่าในการกระทำของเธอโดยเรียกเธอว่าไร้ศีลธรรมและเห็นแก่ตัวที่แสวงหาจินตนาการที่บ้าระห่ำจนนำไปสู่ความตาย ฝ่ายบริหารของวิทยาลัยดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยสั่งพักการเรียนเพื่อนทั้งหกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สองคนในนั้นลาออกทันทีไม่สามารถรับมือกับการตรวจสอบและการประณามจากสาธารณะได้สี่คนที่เหลือถูกกีดกันไม่สามารถเข้าเรียนได้โดยไม่ถูกจ้องมองและกระซิบกระซาบอาจารย์หลีกเลี่ยงพวกเขาและมิตรภาพที่เคยใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมชั้นก็สลายไปหลังเกิดเรื่องอื้อฉาว เหตุการณ์นี้ยังจุดประกายการถกเถียงทั่ววิทยาเขตเกี่ยวกับความสัมพันธ์การยินยอมและศีลธรรมกลุ่มนักศึกษาบางกลุ่มจัดการชุมนุมเพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับอันตรายของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและผลกระทบทางจิตใจจากการทรยศคนอื่นๆโต้เถียงเกี่ยวกับบทบาทของจินตนาการและเสรีภาพในความสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ตัววิทยาลัยเองก็แปดเปื้อนด้วยโศกนาฏกรรมชื่อเสียงของมันเสียหายในขณะที่สื่อเจาะลึกเรื่องราวซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อแม่ของเอมม่าเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการเสียชีวิตของเธอเด็กสาวที่เคยร่าเริงและไร้กังวลที่พวกเขารู้จักตอนนี้จากไปแล้วชีวิตของเธอกลายเป็นนิทานตวนใจพวกเขาต้องแบกรับภาระสองเท่าของการไว้อาลัยลูกสาวในขณะที่ต้องรับมือกับความขัดแย้งที่ล้อมรอบการกระทำของเธอคลอเดียแม่ของเธอปกป้องความทรงจำของเอมม่าโดยให้สัมภาษณ์เพื่อเตือนให้โลกรู้ว่าเอมม่าเป็นมากกว่าความผิดพลาดของเธอเธอคือลูกสาวของฉันเด็กหญิงตัวน้อยของฉันคลอเดียกล่าวด้วยน้ำตาในระหว่างการสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์เธอไม่สมบูรณ์แบบแต่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเธอไม่สมควรตายเพราะทางเลือกของเธอ โรมันเดินหนีไปก็ได้เขาเลือกทางอื่นได้แต่เขากลับจบชีวิตเธอไม่มีสิ่งที่เธอทำจะสไฟสิ่งนั้นในทางกลับกัน พ่อของเธอยังคงเงียบเพื่อนของครอบครัวสังเกตว่าเขาต้องต่อสู้กับการเปิดเผยต่อสาธารณะของการกระทำของเอมม่าอย่างลึกซึ้งไม่สามารถปรองดองภาพลูกสาวที่เขารักกับภาพที่ปรากฏในวิดีโอที่รั่วไหลได้ เขาถอนตัวออกจากชีวิตสาธารณะโดยสิ้นเชิงหลีกเลี่ยงสื่อและเพื่อนบ้านที่เคยเคารพเขา งานศพเป็นไปอย่างเงียบเหงา มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานมีคนจากวิทยาลัยน้อยมากที่มาร่วมงานกลัวผลกระทบจากการเชื่อมโยงกับเอมม่าพ่อแม่ของเธอฝังเธอในบ้านเกิดของพวกเขาห่างไกลจากวิทยาเขตและความทรงจำในช่วงสุดท้ายของเธอสำหรับพ่อแม่ของโรมันข่าวอาชญากรรมของเขาเหมือนฟ้าผ่ามาริซาแม่ของเขาเสียใจอย่างสุดซึ้งปฏิเสธที่จะเชื่อว่าลูกชายที่รักและเอาใจใส่ของเธอจะสามารถกระทำความผิดที่โหดร้ายเช่นนี้ได้เธอพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับนักข่าวและทุกคนที่ฟังว่าโรมันเป็นเด็กดีเขารักเอ็ม ไม่เอกสระอาเขาจะไม่มีทางทำอะไรแบบนี้เลยเว้นแต่เขาจะถูกผลักดันจนเกินขีดจำกัดนี่ไม่ใช่ตัวตนของเขา พ่อของโรมันในทางกลับกันพยายามซ่อนความละอายของเขาเขาปฏิเสธที่จะพูดต่อสาธารณะเกี่ยวกับลูกชายของเขาถอนตัวเข้าหาตัวเองและหลีกเลี่ยงพายุสื่อที่กำลังเติบโตเขาบอกเพื่อนสนิทว่าเขาไม่สามารถทนกับการมองด้วยความสงสารและการตัดสินจากเพื่อนบ้านของพวกเขาได้ซึ่งหลายคนกระซิบเกี่ยวกับว่าโรมันต้องถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรถึงได้ก่ออาชญากรรมเช่นนี้ มาริซาไปเยี่ยมโรมันในคุกระหว่างการพิจารณาคดีร้องไห้สะอึกสะอื้นทุกครั้งที่เธอเห็นเขาในกุญแจมือลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่เธอกล่าวกับเขาในระหว่างการเยี่ยมครั้งหนึ่งน้ำตาไหลอาบหน้าทำไมลูกถึงทำแบบนี้โรมันทำไมลูกไม่มาหาแม่ โรมันไม่มีคำตอบเขานั่งเงียบๆจ้องมองโต๊ะโลหะเย็นๆตรงหน้าเขาการพิจารณาคดีเป็นหนึ่งในคดีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพื้นที่ทุกรายละเอียดของความสัมพันธ์ของโรมันและเอมม่าถูกตรวจสอบตั้งแต่วันแรกของความรักของพวกเขาไปจนถึงคืนงานปาร์ตี้ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าโรมันถูกผลักดันให้เกิดอาการทางจิตจากการทรยศและความอัปยศสูในที่สาธารณะโดยวาดภาพเขาว่าเป็นเหยื่อของการถูกทำร้ายทางอารมณ์และการถูกบงการเขาเป็นแค่เด็กชายที่ตกหลุมรักทนายความของโรมันกล่าวในระหว่างการแถลงปิดคดีเด็กชายที น่าไว้ใจคนผิดและถูกผลักดันให้ถึงจุดแตกหักอย่างไรก็ตามฝ่ายอัยการมุ่งเน้นไปที่ลักษณะการฆาตกรรมที่โหดร้ายพวกเขาเล่นบันทึกเสียงคำสารภาพของโรมัน โดยเน้นย้ำถึงการวางแผนล่วงหน้าเบื้องหลังการกระทำของเขานี่ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบอัยการโต้งนี่คือการคำนวณไตร่ตรองและโหดเหี้ยม เมื่อคำตัดสินถูกอ่านขึ้น ห้องพิจารณาคดีก็เงียบสงบโรมันถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวเขาไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆใบหน้าของเขาว่างเปล่าเมื่อผู้พิพากษาอ่านคำตัดสิน ในเรือนจำโรมันกลายเป็นเงาของตัวตนเดิมเด็กหนุ่มที่เคยขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาและความอ่อนไหวตอนนี้กลายเป็นคนเก็บตัวและแข็งกร้าวผู้ต้องขังคนอื่นๆกระซิบเกี่ยวกับเขาหลงไหลในเรื่องราวของวัยรุ่นที่ตกหลุมรักที่กลายเป็นฆาตกรโรมันหลีกเลี่ยงการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องขังของเขาเขาปฏิเสธการบำบัดและปฏิเสธที่จะเข้าร่วมโครงการของเรือนจำโดยเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในใจของเขาเองจดหมายจากแม่ของเขามาเป็นประจำแต่เขาไม่ค่อยอ่านมันบางครั้งเขาก็จะนั่งที่ขอบเตียงจ้องมองกอ มัมแพงและย้อนเหตุการณ์ในคืนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คดีนี้จุดประกายการถกเถียงระดับชาติเกี่ยวกับธรรมชาติของการทรยศการแก้แค้นและศีลธรรมรายการทอล์กโชว์และพอดคาสต์วิเคราะห์ทุกแง่มุมของเรื่องราวตั้งแต่การเลือกที่ถกเถียงของเอมม่าไปจนถึงการตอบสนองที่รุนแรงของโรมันบางคนแย้งว่าโรมันเป็นเหยื่อของการถูกทำร้ายทางอารมณ์และการถูกอัปยศสูถูกผลักดันให้ถึงขีดสุดโดยสถานการณ์ที่เหนือการควบคุมของเขาคนอื่นๆมองเขาว่าเป็นนิทานเตือนใจเกี่ยวกับความเป็นชายที่เป็นพิษและอันตรายของการเป็นเจ้าของในความสัมพันธ์ การกระทำของเอมม่าก็ถูกแบ่งเป็นสองขั้วเช่นกันบางคนเห็นอกเห็นใจเธอโดยมองว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ทำผิดพลาดและต้องจ่ายราคาแพงที่สุดคนอื่นๆวิจารณ์เธอที่ทรยศความไว้วางใจของโรมันและมีพฤติกรรมที่บ้าระห่ำในที่สุดเรื่องราวของโรมันและเอมม่าก็กลายเป็นนิทานเตือนใจเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีผู้ชนะมีแต่เหยื่อความรักของพวกเขาที่เคยบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยคำสัญญาถูกทำลายโดยการทรยศการเลือกที่ผิดและอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ หลุมศพของเอมม่ายังคงไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนมากนักความทรงจำของเธอแปดเปื้อนไปด้วยเรื่องอื้อฉาวโรมันที่ถูกขังตลอดชีวิตเป็นเพียงเปลือกของคนที่เขาเคยเป็นจมอยู่กับความเสียใจและน้ำหนักของการกระทำของเขาเรื่องราวนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอันโหดร้ายถึงผลที่ตามมาของการทรยศและพลังทำลายล้างของอารมณ์ที่ไร้การควบคุมมันเป็นเรื่องราวที่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในทุกคนที่เกี่ยวข้องเป็นรอยแผลเป็นที่จะไม่มีวันหายอย่างแท้จริง